ฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 เข็มแรกของประเทศไทยมีการปรับเปลี่ยนแผนครับก็คือจะฉีดให้กับ
New Minutes More Minutes Contrast เรื่องดราม่าวัคซีนเนี่ยมีให้พูดกันได้ไม่เว้นวัน อย่างเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยก็เพิ่งจะมีดราม่ากันไปหยกๆ เรื่องที่บิ๊กตู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะปักเข็มก่อนใคร จนมีคนมาทวงว่าเอาตัวรอดก่อนซะอย่างนั้น แต่ล่าสุดเนี่ยกลับมาบอกว่ายังไม่ฉีด ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ดราม่ากันได้ทุกเรื่องไปมั้ง พอจะฉีดก่อนเนี่ยก็หาว่าเอาตัวรอด พอไม่ฉีดเป็นคนแรกก็หาว่ากลัวอีกเรื่องแรกเลยที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือวัคซีนที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน ก็คือวัคซีนของซีโนแวคกับวัคซีนของแอสตราเซเนกาซึ่งวัคซีนของทางซีโนแวคเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าลุงตู่แกเนี่ยอายุปาไป 66 ปีแล้ว และก็ตามผลการศึกษาความปลอดภัย แล้วก็ผลกระทบของวัคซีนซีโนแวคเนี่ยมันยังมีข้อมูลไม่เพียงพอว่าคนอายุเกิน 60 จะฉีดแล้วปลอดภัยหมอยงภู่วรวรรณเนี่ยเขาก็เคยอธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วด้วยนะ ว่าวัคซีนของซีโนแวคเนี่ยควรฉีดให้ผู้ที่มีอายุ 18-59 ปี เพราะว่าจากการศึกษาข้อมูลของผู้ที่รับวัคซีนในกลุ่มอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยยังมีน้อยมาก ส่วนเด็กอายุที่ต่ำกว่า 18 ปี ไม่มีข้อมูลเลยจ้า นี่เลยเป็นสาเหตุที่เขาจึงอยากให้ฉีดได้ในกลุ่มคนอายุ 18-59 ปี ที่มีการศึกษาถึงผลลัพธ์ที่น่าพอใจเป็นหลักอ๋อ สรุปก็คืออายุเนี่ยยังไม่เหมาะสมก็เลยยังฉีดไม่ได้ถูกไหม แต่เธอก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่าเราเนี่ยได้รับวัคซีนมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันก็คือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาแล้วทำไมลุงตู่เขาถึงไม่ฉีดแอสตราเซเนกาล่ะ เพราะว่าทางแอสตราเซเนกาประเทศไทยเนี่ยเขาก็เป็นคนยืนยันเองนะว่าถึงแม้ว่าวัคซีนเนี่ยจะมาเทียบท่าที่ประเทศไทยแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ยอมให้ฉีดจนกว่าจะได้รับการตรวจสอบมาตรฐานจากประเทศนั้นๆ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของคนในประเทศ โดยคุณนันทยาทรีวงศ์เนี่ยผู้อำนวยการสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เขาก็ได้ออกมายืนยันเองเลยด้วยว่าที่ต้องเลื่อนการฉีดวัคซีนของนายกไปเนี่ยมันเป็นเพราะปัญหาด้านทางธุรการที่ทำให้การอนุมัติวัคซีนสะดุดไป เพราะว่าแอสตราเซเนกาล็อตแรกเนี่ยมาจากเกาหลีใต้ ถึงแม้ว่าทางต้นสังกัดเนี่ยเขาจะรับรองแล้วก็ตามนะ แต่ว่าในไทยเนี่ยยังไม่มีเอกสาร ตอนนี้ก็เลยยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการดำเนินการ ซึ่งต้องรอทั้งเอกสารแล้วก็รอให้ผ่านขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ของไทยก่อน ถึงจะเอามาปักเข็มลงบนแขนของคนไทยได้ไงล่ะจ๊ะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง จริงๆ แล้วเธอจะบอกว่านายกเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลัวอย่างนั้นสินะ อย่าถามจ้ะ เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ใช่นายก แต่เชื่อว่ายังไงเนี่ยท่านก็ต้องอยากฉีดอยู่แล้ว เพราะว่าจะได้ช่วยสร้างความไว้วางใจให้กับคนไทยที่จะได้รับวัคซีน แต่ก็อย่างที่บอก มันมีมาตรฐานหลายอย่างที่เราถ้าไม่ศึกษาเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจเหตุผล เพราะว่ายังไงสุดท้ายคนไทยทุกคนเนี่ยก็ต้องได้ฉีดตามที่นายกเขาบอกอยู่แล้ว แต่มันก็ต้องปลอดภัยที่สุดถึงจะปักลงบนแขนของคนไทยได้ เลิกดราม่าแล้วก็ไปนอนซะนะจ๊ะ